ครับลำดับต่อไปผมจะมาอธิบาย เครื่องเสียบหมูสะเต๊ะนะครับ แบบที่ 1นะครับ เครื่องหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมได้เตรียมชิ้นหมูไว้แล้วเป็นแบบนี้นะครับ ไม้เนี่ยผมเผอิญมีแบบไม้สั้นนะครับ หมูสะเต๊ะเนี่ยจะมีขนาดตั้งแต่ 2.5 เซนความกว้างจนถึง 3 เซนนะครับ ส่วนความยาวเนี่ยนะครับก็คือประมาณ 5-10 เซนได้เลย นะครับแต่ในตัวอย่างเนี่ยผมจะยาวประมาณ 5 เซนนะครับ คือพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ความหนาของหมูก็ประมาณ 3 มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะวิธีการทำเนี่ยก็คือเครื่องหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แบบที่1ครับ เปิดฝาเลยครับ วิธีการทำเราจะเริ่มเปิดฝานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็คือเป็นหมูขนาด 3 หนาความกว้าง 3 เซนนะครับ ความยาว 5 เซนนะครับ นี่คือขนาดหมูขนาดเล็กหมูสั้นนะครับ หนา 3 มิล แล้วเราเอาไม้มาเรียงไว้อย่างนี้นะครับ ไม้เนี่ยเราสามารถที่จะไม้ยาวไม้สั้นได้เพราะว่ามันเป็นตะปูอย่างนี้นะครับ เราสามารถล่นได้ ปรับได้หมดนะครับ ความยาวยังเหลืออีกเฟือเลยเห็นไหมครับ เหลืออีกหลายส่วนเลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับ จับให้เรียบร้อยแล้วเราก็งับเลยนะครับ เวลาทำงานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเร็วนะครับ เราจับนี่งับลงไปเลย นะครับ นี่นางแบบทำช้าๆแต่ทำจริงๆทำเร็วนะครับ เราก็สามารถได้ปริมาณเยอะแล้วเราก็เสียบเข้าไป นะครับ ปั๊บ นะครับแล้วเราก็จะได้หมูสะเต๊ะไม้เล็กนะครับ ออกมานะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีรอยเสียบนิดหน่อยนะครับ รอยนะครับพอเวลาเราย่างลงไปก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยรอยจะเป็นรอยเสียบหมูนิดหน่อยรอยกดนะครับ หมูจะเป็นรอยแบบนี้นะครับ หมูก็จะเป็นรอยแบบนี้เดี๋ยวเราให้ลองเสียบไม้ใหญ่นะครับ ไม้ยาว เอาไม้ยาวเข้าไปนะครับ เอาหมูยาวๆแผ่นยาวๆเข้าไปนะครับ ไม้ยาวพี่ก็ต้อง ไม้ใหญ่พี่ก็ต้องหาหมูนะครับ ที่มัน เข้ากัน นะครับเสียบเข้าไปเลยครับวางไปเลยครับ เป็นหมูไม้ยาวนะครับ ไม้ยาวๆนี่คือความยาวประมาณ10 เซนอีกเท่าหนึ่ง2 ชิ้นนะครับ แล้วก็เอาไม้นะครับ เอาไม้เข้าไปลองเสียบดูนะครับ อันนี้มันจะไม่เสียบไม่ทะลุนะครับ ทุกอย่างมันต้องปรับนะครับ ปรับให้เข้ากับพี่ พี่ก็ต้องปรับให้เข้ากับเครื่อง แต่มันก็จะเร็วนะครับ เวลาทำงานจริงๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ พี่ต้องจับไอ้นั่นให้ถูก จับไอ้ลักษณะการทำงานให้ถูกก็จะเร็วนะครับ ถูกแล้วครับ นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ เรากดนะครับ แล้วก็หน้าเข้าไปกดเข้าไป นะครับ นี่คือหมูยาวนะครับ นะฮะไม้เห็นไหมเสียบมาเป็นอย่างนี้เลย นะครับ เสียบมาอย่างเงี้ยเห็นไหม ฮะทำงานจริงเวลาทำงานจริงเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้นะครับ เพราะคนมันจะเริ่มชำนาญ นะครับ ในแบบเนี่ยมันจะช้าหน่อยนึงนะครับ นี่เป็นหมูแบบแรกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ